ค่ะวันนี้นะคะอาจารย์ลักษณ์ก็จะมาดีใจนะคะกับคนดวงดีมีโชคในวันที่ 1 พฤศจิกายน 2565 กันค่ะ มาลุ้นๆกันค่ะว่าจะเป็นใครบ้างนะคะ แต่ก่อนที่จะมาลุ้นกันเนี่ยนะคะ อาจารย์ลักษณ์ก็ขอให้ทุกท่านกดรูปหัวใจส่งมาให้อาจารย์ลักษณ์กันสักนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยค่ะนะคะ กดกันหรือยัง ถ้ากดกันแล้วนะคะ มาฟังกันค่ะว่าคุณจะเป็น1ใน3ลำดับของคนดวงดีมีโชคในวันที่ 1 พฤศจิกายนหรือเปล่า มาฟังกันเลยค่ะนะคะสำหรับในลำดับที่1เนี่ยนะคะ อาจารย์ลักษณ์เนี่ยยกให้คนที่เกิดวันศุกร์เลยค่ะ เพราะคุณมีเกณฑ์ได้โชคใหญ่ได้รางวัลใหญ่นะ เรียกว่าได้ร่ำได้รวยกันละรับทรัพย์รับเงินกันไปนะคะ อย่าลืมนะคะว่าคนที่เกิดวันศุกร์เนี่ยสิ่งหนึ่งที่อาจารย์ลักษณ์จะบอกนะคะ เพื่อให้เป็นการเสริมดวงได้ก็คือให้มีจิตใจที่เมตตากรุณาต่อคนแล้วก็สัตว์รอบข้างด้วยนะคะ อันเนี้ยจะยิ่งเร่งในเรื่องของความร่ำความรวยนะคะเร่งในเรื่องของโชคลาภด้วยนะคะ ก็ดีใจด้วยนะคะสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ ลำดับต่อมาเป็นลำดับที่2ค่ะ อันนี้เรียกว่ามาแบบติดๆกันเลยนะคะ ดวงเฮงไม่แพ้กันเลยนะคะ เป็นดวงของคนที่เกิดวันพฤหัสบดีนะเรียกว่าช่วงนี้นะคุณมีเกณฑ์ได้รับทรัพย์รับโชคนะคะ เป็นช่วงที่บุญส่งผลค่ะ ยิ่งถ้าคุณเป็นคนที่ใจดีชอบทำบุญสุนทานด้วยแล้วเนี่ยนะคะ บุญกุศลตรงนี้ยิ่งสนับสนุนส่งเสริมให้คุณมีโชคลาภได้ด้วยนะคะ มุ่งมั่นทำความดีนะคะ มุ่งมั่นทำทานต่อไปนะคะ โชคลาภจะได้หลั่งไหลเข้ามาให้มากขึ้นกว่าเดิม มาถึงลำดับที่3นะคะ ลำดับที่3เนี่ยอาจารย์ลักษณ์ให้เป็นของคนที่เกิดวันพุธค่ะนะคะ เรียกว่าท่านที่เกิดวันนี้นะ เตรียมจัดกระเป๋าตังค์นะคะ เปิดกระเป๋าตังค์รับเงินไว้เลยนะคะ นอกจากจะมีโชคลาภแล้วเนี่ย คนที่เกิดวันพุธยังมีโอกาสที่จะได้รับของกำนัลที่มีราคาด้วยนะคะ ดวงดีๆแบบนี้มาเสริมกันสักนิดหนึ่งนะคะ คนที่เกิดวันพุธเนี่ยให้ไปไหว้พระราหูหรือองค์พระแม่อุมานะคะ แล้วก็ช่วงนี้นะหมั่นพูดจาไพเราะนะคะ พูดแต่เรื่องการเงินนะคะ พูดแต่เรื่องที่เราได้รับทรัพย์รับโชคมานะคะ จะเป็นพลังงานด้านบวกที่จะนำโชคลาภมาให้กับคุณนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์วันพฤหัสบดีแล้วก็วันพุธก็ได้ยิ้มกันแล้วนะคะนะอาจารย์ลักษณ์ก็ขอแสดงความยินดีกับคนทั้ง3ท่านด้วยนะคะ ท่านอื่นนะอย่าน้อยใจนะคะ เพราะอะไรรู้ไหมการทำดีการทำบุญนะคะ หรือการให้ทานเนี่ยมันจะเป็นอานิสงส์ค่ะ ให้เรามีโชคลาภได้เหมือนกันนะคะ แล้วครั้งหน้าค่ะ เราจะมาพบกันว่าคุณจะเป็น1ใน3ลำดับของคนดวงดีมีโชคหรือเปล่า ครั้งนี้ขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมกดหัวใจให้อาจารย์ลักษณ์อย่าลืมกดแชร์ให้อาจารย์ลักษณ์ด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนที่เปิดชมคลิปนี้นะคะ ร่ำรวยมีโชคลาภนะคะ แล้วก็รับเงินรับทรัพย์กันทุกคน สวัสดีค่ะ